สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ร้านวุฒินนทบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ แนววินเทจและโบราณหรือทุกๆรุ่นเลยนะฮะอยากซื้ออยากขายก็เข้ามาหาเราได้นะครับ ร้านผมนะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีหลังแมคโครนครอินทร์มาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าร้านวุฒินนทบุรีไม่มีทะบุรีนะครับร้านวุฒิ เว้นวรรคนนทบุรีร้านเราทำอะไรบ้างครับร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยจริงๆนะครับไม่ว่าท่านมีรถเก่านะครับอยากมาดูรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานได้คล่องตัวก็นำรถเก่ามา turn ได้หรือท่านใดที่มีรถเก่าเก่าอยู่แล้วขับไม่ได้จริงๆอยากมา turn รถที่ใช้งานได้ก็เอามาครับร้านเราก็มีบริการเอออีกหนึ่งบริการร้านเรามีบริการไปรับซื้อขายถึงที่เลยท่านอยู่บ้านนั่งรอรอรอจ่ายเงินอย่างเดียวรอรับเงินอย่างเดียวเลยเรามีรถบริการไปถึงหน้าบ้านท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใดเราเข้าไปได้ทุกที่แน่นอนครับหรือว่าท่านใดมีปัญหาเรื่องของการโอนทะเบียนก็ปรึกษาเราได้นะครับเราก็มีบริการครบวงจรแหละครับในเรื่องของการเอ่อไปเอารถของท่านไปโอนทะเบียนที่ขนส่งแต่ที่ร้านผมทำแบบถูกต้องนะครับเราไม่มีการโอนนอกหรืออะไรต่างๆสมัยนี้ทำที่มันถูกต้องดีที่สุดนะฮะเราก็จะแจ้งกันตามจริงเรามีโปรไฟล์ให้ลูกค้าว่าเราได้ถ่ายรูปเอารถเข้าขนส่งแล้วโอนได้แน่นอนนะครับค่าบริการไม่แพงครับเพื่อนๆครับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองท่านอยู่กับที่นั่งรอรอรอจ่ายเงินเหมือนกับที่ผมบอกเลยแล้วก็ในเรื่องของการที่อย่างวุฒิเนี่ยที่ร้านวุฒิก็จะมีในเรื่องของการที่ซ่อมบำรุงนะฮะซ่อมบำรุงหรือ restore รถทั้งคันเลยเราก็มีบริการด้วยแต่เราทำเป็นบางรุ่นนะครับเราก็ดูลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากทำจริงเราก็ทำให้เราอยากให้ท่านรักในสิ่งที่ท่านเอามาทำกับเราสุดท้ายนี้แล้วเบอร์ติดต่อวุฒิครับเพื่อนๆครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งอีกหนึ่งรอบครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งเบอร์นี้ก็จะเป็นไลน์ด้วยหรือ Facebook ณัฐวุฒิจำปาพันธ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ่านิวบ้านสะสม Facebook จ่านิวบ้านสะสม หรือเพจของช้ำของช่วยในอดีต TikTok จ่านิวบ้านสะสมนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการของโชห่วย กาลาด ของตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้านอาหาร สนใจติดต่อเราได้นะครับ จะซื้อแยกเป็นชิ้น จะยกตู้ หรือจะให้ไปจัดได้หมดครับ ราคาเป็นกันเองครับ ที่ร้านเรามีของช่วยหลากหลายชนิด เช่น แป้ง สบู่ แฟบ ยาสีฟัน ป้ายโฆษณา สำหรับยี่ปั๊วค้าปลีกค้าส่งท่านใด มีพวกของเก่าของช่วยที่หลงเหลืออยู่ในโกดัง สามารถติดต่อเราได้นะครับ หรืออาม่าอาเฮียลุงป้าน้าอาถ้าของเก่าภายในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอะผมรับซื้อครับ หรือส่งมาเช็คราคากับผมได้ ไม่ขายไม่เป็นไร แต่ผมจะบอกราคาให้ หรือถ้าพอใจก็ขาย ถ้าท่านอยากได้เราก็มีขาย แต่ท่านอยากขายเราก็รับซื้อ ท่านใดที่มีของเยอะหรือมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายก็ติดต่อผมได้ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับ แต่ไม่มีหน้าร้านนะครับ แต่ถ้าจะมาโทรมาติดต่อก่อนได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ชม ของเก่า ของโชห่วย ของสะสม ให้นึกถึงเรา จ่านิว บ้านสะสม เรื่องโชห่วย ไว้ใจผมครับ
อันนี้เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้เท่าที่เราเห็นตรงเนี้ยเป็นถุงเป็นซอง
ใช่ครับ
มันมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงอ่ะมันมีราคาหมดเลยมือพวกนี้มันมันมันเก็บสะสมด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่ แต่ถ้ามีเนื้อนะ จะราคาดีกว่าไม่มีเนื้อ
มีเนื้อเนี่ยหมายความว่ามีผงซักฟอกอยู่ในนี้มีของอยู่ของที่มันเป็นของมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ และมีเนื้อแบบซองก็ราคาแบบนี้ แต่ถ้าเต็มโหลก็จะอีกราคาหนึ่ง
นี่ผมเอาของผงไอ้ใหม่ๆมาใส่
ไม่ได้
รู้นะรู้ไหมรู้ใช่ไหม
รู้รู้ครับพี่ใช่พี่
คือแบบเอาของแบบของบีทอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ว่าเอามาใส่แล้วให้มันดูมีของ
ไม่ได้ครับ รู้รู้
รู้
มันจะมันจะขอบอะไร
คือ เนื้อเสียไม่เสียใหม่ไม่ใหม่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ครับพี่
ถุงนี่คืออันนี้ถือถุงอะไร
อันนี้ถุงก็คือมันเมื่อก่อนเขาก็ทำถุงหิ้ว
ถุงหิ้ว
คือไม่ใช่ถุงหิ้วพี่ มันก็เป็นถุงแฟบไม่ใช่พี่ จะไม่จะจะพูดเรียกแฟบไม่ใช่
อ่า
ถุงผงซักฟอกไงพี่
อ่าอ่าก็คือเป็นแบบแบบแบบถุง
จ่ายมาก็ถุงละสิบสี่บาท สิบห้าบาท สมัยก่อนนะพี่
โอ้โหนี่ตุลาสองสาม
ใช่พี่
เก่ามากเลยอ่ะอันนี้คือพริก
ครับ พริก ไอ้ยี่ห้อนี้จะยี่ห้อแปลกๆไง เพราะผมได้มาจากบริษัทไปเลยครับ
เออพริกแซกบริษัทเดียวกันทั้งหมดเลยเหรอหรือยังไงหรือว่าแยกกันบริษัทกัน
ใช่ มัน มันบริษัทนี้บางทีเอาอาจจะเอาของคู่แข่งมาด้วย แต่คือเขามาดูฟอนต์ดูอะไรเงี้ยพี่
อ่า อ๋อ
ใช่ แต่อย่างที่เห็นเห็นก็ไม่บ่อยก็จะเป็นพวก อะไรนะ พวกโทเจน พวก เอ็ม ซี พวกไนท์ยังพอเห็นบ่อยครับ
นี่ อาร์ ซี นี่คือถุงน้ำอัดลมเหรอหรือหรือ
เออถุงผงซักฟอกครับพี่
เขาอ๋อ อาร์ ซี นี่ก็ทำผงซักฟอกด้วยเหรอ
มันมัน
ใช่อาร์ ซี เดียวกันปะ
คนน่าจะคนละ อาร์ ซี พี่แต่นี่คือน่าผมว่านะ
อ๋อ
ออกมาแป๊บเดียวเจ๊งอะ
เองเอง
เพราะผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ
อืม
ใช่
แล้วอย่างอันเนี้ยอันนี้ด้านบนนี่คือเป็นซองแฟบเหมือนกัน
ใช่ อันนี้แฟบตัว
แบบซอง
จากที่ผมถามถามผู้รู้นะ แกบอกว่าตัวแรกๆเลยครับ
อืม จะเป็นเลขเจ็ด
ตัวถ้า ลองไปหาโฆษณาดูใน
สมัยก่อนอ่ะอืม
YouTube อะครับ คือมันจะมีหมดเลยครับ ในโฆษณาพวกเนี้ย คือเป็นไม้ตีแฟบรุ่นแรกๆจะโคอันเนี้ย ฟอนต์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
แบบนี้ผมรับซื้อนะซองหลายตังค์อยู่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
บาทสองบาทต้องมีไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
และอันเนี้ยอันนี้คืออะไรอันนี้มันเป็นกระดาษอะไรอ่ะ
อ่า อันนี้เนี่ย สมัยก่อนจะไอ้นี่พี่ ฉีกด้านบนอะ
อ๋อฉีกกับกล่องด้านบนอ๋อใช่
ฉีกกล่องด้านบนนะ ใช่ แล้วก็ส่งชิงโชคไงพี่
แล้วเอาไปหย่อน
ใช่ เมื่อ
กล่องเล็กกล่องใหญ่ส่งได้หมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ เมื่อก่อนนี้ของมันอะไรนะ แลกรางวัลกันเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพี่
ไม่มีแล้ว
ใช่ มีหมดของแฟบ
อ๋อนี่ส่งชิงส่งชิงโชคอะเนาะ
ใช่ครับ ของบีท
เดี๋ยวนี้มันมีไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นว่าถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันจะกลายเป็นเรื่องของ
เหมือนการพนันใช่พี่
อ่าการพนันใช่ไหมก็เลยเลิกไปอย่างเงี้ยก็มีบีทเนี่ยก็ฉีกมาตามกล่องพวกนี้ก็ขายได้
ใช่ครับ ได้พี่
อันนี้ก็ไปเอาจากไหนมาเนี่ย
ผมไม่รู้ ไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่า แต่ผมชอบ แต่ถ้าใครมี ผมรับซื้อ
เพราะชอบ
ใช่
อ่าขายได้หรือเปล่าไม่รู้แต่แต่แต่ก็กูเป็นโหลเงี้ยมันดูมีราคาถ้าชิ้นเดียวมันไม่มีถ้าที่บ้านมีห้าชิ้นเอามาขายเถอะ
ใช่ ใช่พี่ ใช่ครับพี่
ดีกว่า
ครับ
นะครับให้ให้คนที่สะสมไป
ดีกว่าเอาไปทิ้งครับ
อืม
ใช่
เพราะว่าถ้าผมไม่รู้จริงๆเนี่ยมันวางอยู่เงี้ยผมก็คิดว่ากระดาษธรรมดาที่แบบ
ครับ
เก่าก็หย่อนขยะซะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บางคนก็ไม่รู้นี่แนะนำนิดนึงพี่นี่ไอ้พวกออมสินพวกรูปสัตว์อย่างเงี้ยผมก็รับซื้อนะพี่ผมชอบ
อืม ผมไม่เคยรอดนะผมมีเมื่อก่อนผมมีเยอะมาก
อ่าใช่สมมติเขาบอกว่าผมถามพวกอาม่าบอกว่าทำไมมีรูปหลายสัตว์แบบว่า
ไม่รอดหรอก
สมมติลูกเกิดปีกระต่ายเขาก็ซื้อลูกกระต่ายให้เปิดปีหมูก็ซื้อหมูให้
คือกระต่ายใช่ นั่นแหละประมาณนั้นเลยเมื่อก่อนมีเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ที่เห็นเนี่ยผมมีหมดเลย
ใช่ครับ ครับ
มีหมดเลยแต่แต่ไม่รอดหรอก
ทุบ
ไม่ทันได้โตหรอกบอกเลย
เออ เอาเหรียญออกหมด
เนี่ยทุบทุบทุบข้างล่างแล้วแล้วเอานิ้วคลายเปื้อน โถโยนตุ้มเดียวตก
ใช่
เพราะมันเป็นปูพลาสเตอร์
ใช่แล้วมันไม่มีแกะได้ไงสมัยก่อน
แต่สมัยนี้ก็ยังเห็นมีคนทำยังมีขายเข็นขายอยู่เลย
ใช่แต่สีมันจะสีมันจะแจ่มไงสีมันจะไม่
อ๋อ
สีมันจะไม่จืดมันอันนี้มันสีแบบ
มันมีเรื่องอายุของมันอะ
ใช่ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันมีเรื่องของอายุเรื่องของการที่มันอยู่มานานอันนี้ฉลาดฉลาดแกะนะเนี่ย
ใช่ อ่าอันเนี้ยนะเนี่ยร้อยแกะเลยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เมื่อก่อนก็เคยทำแบบเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วมันเอาแบงค์ไม่ออก
ครับ
ใจมันร้อน
<laughs> แต่มันร้อนทีเดียวดีกว่า
ก็ต้องเจ้าหนี้ยืนหน้าบ้านแล้ว
<laughs>
ก็จะแกล้งผลักตก <laughs> อันนี้ก็มาเป็นอันนี้แบบอันนี้มีแบบมีเนื้อมีผง
มีผงและอันนี้จะเต็มโหลอันนี้คือที่ผมชอบจะเต็มโหล
เต็มโหลคือ
ก็คือ สิบสองซองติดกัน
อ๋อเหรอเนี่ยติดติดกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับสิบสองซองติดกันพี่
หยิบไปมันจะขาดไหมเนี่ย
เนี่ยครับ
ขออนุญาตนะ
ครับ
อ๋อนี่ไงเป็นแผงเลย
ใช่ครับพี่
ผมยกได้ปะ
ได้ได้ครับพี่ลองยกมาดูก็ได้พี่ยกยกอีกอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งพี่
อย่างนี้เลยปะ โอ้มีสามชั้นเลยเหรอ
ครับก็สิบสองซองครับพี่
ถ้าหลุดแตกขาคามือคือเท่าไหร่ก่อนบอกก่อนเลยดีกว่า
ครับ <laughs> อย่างเงี้ยผมรับซื้อห้าร้อยขึ้นไปครับ
อ๋อ อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ครับที่ผมชอบอย่างเงี้ยคือแต่บางคนอาจจะชอบจะเป็นซองแต่คือผมชอบอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า
ก็คือมา นี่อย่างนี้คือ
มันเดิมๆไง
เด็ดเลย
เดิมๆใช่
คือขายไม่ได้ตั้งแต่นั้นตอนนั้นมาจนมาถึงเราเนี่ยแหละอยู่กับเราถึงเรา
ใช่ original
เชี่ยแล้วเก็บไว้เหมือนเดิมแล้วด้วย
<laughs> ครับ
อ๋อแล้วก็มีหลายยี่ห้อด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โห นี่อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบปีเลยนะ
น่าจะตัวเดียวกันกับตัวนู้นนะพี่
อืม
ปีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าใช่แฟบตัวไม่ตี
หนึ่งเจ็ดก็ต้องมีประมาณเกือบห้าสิบปีละ
ครับ
สี่สิบเก้าเอ้ย สิบเก้าใกล้เคียง
ใช่พี่
โอ้ยนี่ก็จะห้าสิบปีแล้วนะทำเล่นไป
ผมก็เกิดไม่ทัน <laughs> เนี่ยอย่างดูอย่างบีทเนี่ยพี่มันทำออกมาแบบ
เอ อ อืม
ดูดิไม่รู้กี่ลายเลยพี่แต่จริงมีมากกว่านี้นะแต่คือตู้มันเต็มไงเนี่ยอีกลายอะไรเงี้ย
เนี่ย อืม คือจริงๆแล้วที่ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะ
มีเยอะครับ
อีกเยอะมากมายเลยเพราะฉะนั้นก็คือรับซื้อเข้าตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ใครอยากจะมาเหมาใครอยากจะมาซื้อก็ขาย
ก็ซื้อด้วยขายด้วยครับแต่
ก็ถ้ามีเยอะก็เดี๋ยวแบ่งให้
ใช่ครับแต่ถ้าตัวไหนมันแบบมีชิ้นเดียวก็ขอเก็บไว้ก่อนใช่ครับแต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งชิ้นน่ะขายแน่นอนครับ
ขอไว้ก่อน อันนี้คือฝุ่นหอมคาราไมล์
อันนี้จะเป็นแป้งครับพี่
แก้คันอะไรเงี้ยแป้ง
แป้งครับ แต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าฝุ่นหอมนี่ก็ฝุ่นหอมโก
กิน อ๋อคือมันคือ
โกเมนอย่างเงี้ยพี่
มันคือแป้งดีๆนี่เองแหละ
ใช่ครับเนี่ยฝุ่นหอมเขาจะเรียกฝุ่นหอมอะไรเงี้ยแป้งหอมภาวนาอะไรเงี้ย
แถวกรุงเทพไม่เห็นมีขายนะแบบเนี้ยผมไม่ไม่ทันไม่มีไม่เคยเห็นเลย
ผมก็ไม่ทัน
หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ใส่ใจตอนเป็นเด็กไม่ได้คิดจะใช้มันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยพวกนี้ก็คือมีราคาหมด
มีราคาครับเนี่ยเอาง่ายๆพี่ถ้ามีพวกรูปรูปสมมุติถ้าเป็นชื่ออาจจะไม่ค่อยนี่แต่ถ้าเป็นรูปปุ๊บ เนี่ยถ้ามีรูปพวกเนี้ยถ้ามีถ้ามีรูปผู้หญิงตัวมากจะมีพวกรูปพวกอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ใช่
ก็คือต้องเป็นรูปอย่างเงี้ยถึงจะมีราคา
ครับเอ้ยอันนี้เพิ่งได้มาล่าสุด
ผงชูรส
ผงผงชูรสจะเป็นซองอันนี้ยุคพระนครนะเขาได้มาจาก ไอ้นะยี่ปัวที่เยาวราชครับไอ้บริษัทมาหอมเยาวราชครับ
อ๋อ อืม
ใช่เพิ่งได้มาล่าสุดเลยครับ
นี่เลย นี่เขาเก็บอันนี้คือยังยังมีของอยู่เลยป่ะ
เอออันนี้อันนี้เป็นซองเปล่าเหมือนว่าแล้วก็ใส่ของนะอันนี้เป็นซอง
ยังไม่ได้ไปซอง รอรอไว้รอแพ็คแต่ไม่ได้แพ็ค
ใช่ครับอันนี้ซองเปล่าครับพี่
โหของแท้เลย
ครับ ใช่และนี่แนะนำป้ายนี่ป้ายตัวนี้ก็ตัวเด็ดหน่อยมีแต่คนอยากได้
ป้าย ต้องเป็นภาษาไทยด้วยป่ะ
ใช่ครับพี่
ถ้าเป็นภาษาอื่นอย่างเดียวที่ไม่มีภาษาไทยคือไม่ได้
ได้แต่ก็ราคา
ได้เหมือนกันแต่ราคาจะดาวลง
ดาวลงแต่ของผมก็สภาพก็ตามกาลเวลาแล้วอาจจะมีคนสวยกว่านี้ก็มี อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
โหบางทีแต่มันต้องดูเป็นจริงๆนะว่าอันไหนแท้ไหนรีโปเพราะรีโปทำเก่าเงี้ย
ใช่ครับพี่ ครับ
มันก็ดูออกป่ะ
มันก็ดูออกครับพี่แต่บางบางทีผมก็ดูไม่เป็นแต่ผมก็สามารถแบบมีรุ่นพี่ๆที่เขาเก่งเขาก็คอยแนะนำเราอยู่ครับพี่
อ่า ก็พอที่จะช่วยเหลือกันในวงการได้
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ระหว่างที่เราคุยกันผมขออนุญาตดีกว่าถ้าเกิดคนดูเขาสนใจเข้าที่เข้าไปดูของที่คุณนิวที่มีอยู่ได้ที่ไหนอะ
ครับ Facebook ผมก็ได้ครับจ่านิวบ้านสะสมครับหรือเพจชื่อของช้ำของโชห่วยในอดีตครับ
เพจของชำของโชห่วยในอดีตถ้าเป็น
ครับ
Facebook ก็คือจ่านิวบ้านสะสม search ได้เลย
บ้านสะสมเลยชื่อผมเลยครับ เชิญ
นะครับเข้ามาดูแล้วเข้ามาทักกันก่อน
ใช่ครับ
จะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรถ้าจะเอามาขายถ้ามี
ครับ จะซื้อหรือจะขายได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
ครับ
จำนำได้ไหมเสียดายไงแต่อยากได้เงินก็ได้ด้วย
ได้ จำนำก็ได้ครับ
จำนำได้เนาะ
ซื้อ ผ่อนก็ได้ครับพี่สมมติแบบอยากได้แบบกล่องของแพงๆแต่คือ
เยอะ อ่า
ผ่อนก็ได้แต่ เราก็ต้องดูสมมติเคยซื้อขายมาแล้วเราอาจจะให้ของก่อนแต่ครับไม่เคยซื้อขายแล้วอาจจะ
ผ่อนหมดก็เอาของไป
ผ่อนหมดค่อยเอาของไปอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ตกลงกันครับ
สุดยอด โอ้โหมือไงป้ายเนี่ยวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยของที่คุณนิวมีอ่ะผมมองที่เราคุยตอนแรกว่าตอนเช้าผมนี่ก็วันนี้ก็คุยกันไม่หมด
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึงของไอ้ตรงนี้หลากหลายหน่อยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นคือขายด้วยเพราะมันเยอะ
ได้ครับอันนี้หลากหลาย ขายเยอะครับอันนั้น
ได้เลยก็เดี๋ยวจะดูได้กระติกเดี๋ยวมีกระติกมีอะไรอย่างนี้มากมายเลย
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกช่วงนะครับตอนนี้พักเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนช่วงกัน
ครับ
ไปดูของที่ขายได้บ้างเพราะอันนี้ถามไปก็อยากได้
ได้พี่ เพราะอันนี้มันมีน้อยของพวกนี้มันมีน้อยไงก็เลยเก็บ
ไม่ ไม่ขายไม่พอจะซื้อเขาด้วย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับก็คือท่านผู้ชมที่ตรงไหนที่มีที่บ้านหรือว่าแบบคุณพ่อคุณแม่เคยเปิดร้านแล้วมันยังกองอยู่บนบ้านหรือหลังบ้านอ่ะ
<laughs>
ก็เอามาถามได้ที่นี่ไม่ไม่กดราคา
ครับ
นะครับไม่กดราคาไม่อะไรเลย
หรืออยากได้ราคาเท่าไหร่ลองบอกมาถ้าผมไหวผมก็ซื้อถ้าไม่ไหวผมก็ผ่านมันก็
เออ อ่าก็แค่นั้น
แล้วแต่ตกลงกันใช่
เอาที่สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับบางที
หรือ นักสะสมคนไหนเลิกเก็บผมก็รับซื้อแต่คือราคาเรามาคุยกันว่า
อืม
มันตรงไหน
ครึ่งคนละคนละครึ่งทางว่าไหวไม่ไหวอ่ะ
ถ้า เอาง่ายถ้าผมไปต่อได้ผมก็ซื้ออะอะไรเงี้ยใช่
อืม เนาะอย่างนั้นดีกว่าก็คือฝากไว้เลย
ครับ
จ่านิวบ้านสะสมแล้วก็อ่าของโชห่วยของช่างของโชห่วยในอดีต
ใช่ครับเพจของช้ำของช่วยในอดีต
อืม
ใช่
มางั้นเดี๋ยวเราดูอีกช่วงหนึ่งเรามาเจออะไรดีกว่าไป